สถานีตำรวจภูธรแม่สอดค่ะจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดพันตำรวจเอกโอภาสคงเมืองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเข้าร่วมพิธีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นายพร้อมนำข้าราชการตำรวจกล่าวคำปฏิญาณพร้อมที่จะปฏิบัติตนอุทิศแรงกายแรงใจด้วยความเสียสละเพื่อป้องกันดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มกำลังความสามารถต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแสดงความชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ร่วมกันปกป้องดูแลพี่น้องประชาชนด้วยความเสียสละมุ่งมั่นและอดทนโดยในช่วงเช้าผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้นำข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรร่วมสักการะศาลพระภูมิศาลเจ้าพ่อพะวอและอนุสรณ์ผู้เสียสละประจำสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจากนั้นทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดนำข้าราชการสัญญาบัตรรับฟังการอ่านสารจากผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมนำกล่าวปฏิญาณตนในการเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีและมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดหลังจากนั้นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดนำข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรร่วมบันทึกภาพร่วมกันเป็นเสร็จสิ้นพิธีการสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้สืบเนื่องจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ให้กับประชาชนและให้ประชาชนในส่วนราชการอื่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของตำรวจ รวมทั้งเสริมสร้างภาพลักษณ์เกียรติภูมิเกียรติยศศักดิ์ศรีของตำรวจภายใต้ปณิธานที่แน่วแน่ในการยึดประโยชน์อันไพบูลย์ของสังคมและประชาชนเป็นจุดหมายสำคัญจึงได้จัดกิจกรรมการอ่านสารของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณกิจกรรมทางศาสนาพุทธพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในการปกป้องรักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตรวมทั้งการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นเกียรติแก่ข้าราชการตำรวจและประชาชนผู้ที่ได้ทำประโยชน์แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รัก เนื่องในโอกาสวันตำรวจ ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง กระผมขอส่งความปรารถนาดี มายังเพื่อนข้าราชการตำรวจและครอบครัวทุกท่าน มาณโอกาสนี้ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา นับเป็นหนึ่งปีที่พวกเราต้องเผชิญกับการแก้ไขวิกฤตของชาติ ร่วมกันในหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตจากโรคระบาด จากความแตกต่างทางความคิดของคนในชาติ หรือวิกฤตจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี ซึ่งส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเรา อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน อย่างไรก็ตาม วิกฤตเหล่านี้ก็เป็นโอกาส ให้เราได้สำรวจตรวจสอบ และพัฒนาปรับปรุงตัวเองในทุกๆด้าน เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมความมุ่งหมายของทางราชการ ภารกิจของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ คือการพิทักษ์ปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การรักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศ การระงับทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ตลอดจนการให้บริการต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นที่พวกเราพึงต้องระลึกไว้อยู่ตลอดเวลาว่า เป็นภาระหน้าที่อันทรงเกียรติ และจงภูมิใจกับเกียรติยศศักดิ์ศรีในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนี้ ขอขอบคุณในสำนึกของความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ความทุ่มเท ความเสียสละ รวมทั้งความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทั้งหลาย ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ขอขอบคุณสมาชิกครอบครัวข้าราชการตำรวจ ที่อยู่เคียงข้าง ร่วมทุกข์ร่วมสุข เป็นขวัญกำลังใจ ให้พวกเราได้สานต่ออุดมการณ์ของการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปด้วยดี ในโอกาสอันสำคัญนี้ กระผมขอกราบอาราธนา อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนเดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรด ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องข้าราชการตำรวจ และครอบครัวทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกาย สุขภาพใจ สมบูรณ์แข็งแรง แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ที่ประชาชนเชื่อมั่น ร่วมกันตลอดไป